สวัสดีครับ วันนี้ เราแพ็คกระเป๋าเตรียมออกเดินทางไป งานคอนเสิร์ต Edge Dam ครั้งที่สองนะครับ ที่เขื่อนห้วยกระพร้อย ก็เรานัดรุ่นน้องเราไว้อีกคนหนึ่งนะครับ ก็น้องบอลเนาะ ที่เขาทักมาบอกว่าเขาใกล้ถึงแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันดีกว่า ไปเจอกัน ที่ปั๊มน้ำมันนะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันใส่ถังนี้กัน ไป พี่ครับ เอาใส่ถังเนี้ยหกสิบครับเก้าห้า เออ ก็มีที่ให้เรากางเต็นท์ไหม อ่า อันนี้ผมแวะร้านค้านะ ซื้อเสบียงซื้อมาม่า กะว่าคืนนี้ไม่ทำอะไรกินหรอก มาม่านี่แหละช่วยชีวิตเรา ไม่รู้น้องบอลเอาอะไรมากินบ้างนะ แต่ผมซื้อไปเผื่อแล้วแหละ เมื่อกี้ ลองจอดดูแม่งจอดไม่ได้เลย ถ้าไม่มีอะไรรองขาตั้งนี่คือ ท้ายมันหนักนะ <coughs> อืมไปเอาเดินทางต่อดีกว่า โอ้หนักจริงๆอ่ะ ไปครับ ถึงแล้วอ่างเก็บน้ำห้วยกระพร้อยนะครับ เดี๋ยวเราฝนก่อน โอเคครับ ตอนนี้ เรามาถึงสถานที่จัดงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตอนที่เรามาถึงตอนแรก ฝนมันตกนะ เราก็เลยกางเต็นท์กันได้ค่อนข้างลำบากครับ ตอนนี้คนในงานก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ น้องบอลมาถึงผมมาถึงก่อนผมประมาณ เกือบชั่วโมงได้นะ มาถึงก็เห็นบอลยืนหลบฝนอยู่ก่อนหน้าแล้วอ่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศงานครับ อืม เมื่อกี้ฟ้ามัน ปิดทึบไปหมดเลยนะ ตอนนี้ฟ้าเพิ่งจะเปิดเพิ่งจะมีแดดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศ งานคอนเสิร์ตนะ ที่เขาจะเริ่มเล่นกัน เดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็จะเริ่มเล่นกันแล้วครับ โอเคไป ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศ สี่โมงกว่าๆนะครับ เราก็ได้เพื่อนมานั่งร่วมวงกันเพิ่มอีกสามคนนะครับ ก็ เขาก็เดินทางมาจาก อันนี้พีมาจากลาดลี อ่า แล้วก็เฟิร์สกับอิดนะครับ อยู่แถวแถวการนี้ก็ มากางเต็นท์ใกล้ๆกันก็เลยชวนมา นั่งในร่มนะ เขาก็เป็น เพื่อนที่ชอบเดินทางเหมือนกันครับ บนเวทีครับ ตอนนี้เขากำลัง sound check กันอยู่ ตอนนี้วัยวิทย์กำลัง sound check อยู่เลยครับ เดี๋ยวรอให้มืดก่อน ให้มืดให้มืดมืดกว่านี้หน่อยนะ เดี๋ยว ผมจะพาไปดูบรรยากาศ แถวแถวหน้าเวทีนะ ตอนนี้แดดยังแรงอยู่เลย เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะ เนี่ยตอนนี้คนก็เริ่มมากันเยอะแล้วครับ คาดว่าตอนเย็นๆพระอาทิตย์ตกวิวน่าจะสวยกว่านี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันตอนมืดๆนะ ชมบรรยากาศยามค่ำคืนครับตอนนี้ ร้านค้าก็มาตั้งกันเต็มเลยนะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ อันนี้เต็นท์พวกเราก็ อยู่กันแค่นี้นะ หนึ่งสอง สามสี่เต็นท์ครับ มอไซค์อีกสี่คัน แต่เดี๋ยวอีกสักพักครับดึกๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆเวทีกัน ตอนนี้นั่งกินอะไรที่เต็นท์กันไปก่อนนะ
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมที่มานั่งดูนะครับขอบคุณครับ รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ เพลงต่อไปที่
แล้วผมเชื่อว่าทุกท่านฟัง แล้วก็ทุกท่านเสพ
ตอนนี้คอนเสิร์ตยังไม่จบนะครับแต่ว่า
เสพความสุขในวันนี้แล้วผมก็เชื่อว่าทุกท่านก็มีความสุขนะครับ
เราก็ดูคณะขวัญใจกันจบแล้ว
อ่าน้องน้องอะไรนะฮะน้อง
ก็ คนก็ยังเยอะอยู่เลยนะครับวันนี้ปีนี้คอนเสิร์ตคนเยอะมากครับ
อ่ายังไม่กลับบ้านนะครับ
ตอนนี้ผมเริ่มหนาวแล้ว ต้อง
ถ้าตอนหัวค่ำเนี่ยเรามีเคเคมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว
แล้ว
เดี๋ยวตรงนี้ครับเขาจะมี
ณ
วง
เวลานี้ผมเชื่อว่าทุกท่านก็
เดอะวันครับเขาจะมาเล่นตรงนี้
เคลียร์
อันนี้เป็นกลุ่มหนองปือนะครับกลุ่มเดย์ครับเพื่อนกันนะ
กลับบ้านกันแล้วนะฮะ
รถสวยมาก
อะไรนะ
ยัง
ไอ้มึงมาพูดตรงนี้ดีกว่า อะไรนะครับเค
ครับผม
เค
ไปไหนครับพี่ครับ
เคเคย่อมาจากอะไร
ไปไหนครับ เออไม่กลับเต็นท์ไปนอนเหรอครับ หิวไงความหิวมันห้ามกันไม่ได้
นั่งตรงหนูจะรับ พอเข้าเต็นท์ปุ๊บไม่รับอีกเลย
คอนเสิร์ตตอนนี้เขายัง ยังมีเล่นกันอยู่อีกวงหนึ่งนะครับคือวงนี้ก็คาดว่าน่าจะเล่นกันเกือบเช้าอะ แต่ผมไม่ไหวแล้ว ขอลากลับเต็นท์ครับ ต้องต้มนะมั้งมามา เดี๋ยวปีหน้าเรามากันอีก ปีแล้วพี่อยู่กันยันตีสี่อ่ะ คือกางเต็นท์กันกะว่าจะนอนแล้วนะ แต่ฝนมันตก โอเคครับ ทุกท่านครับตอนนี้ก็
ขอบคุณและสวัสดีครับ
เราก็ได้ทำการเข้าเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า งานบรรยากาศงานข้างนอกเขายังไม่ได้ เลิกเล่นกันนะเขาก็จะเล่นกันไปยัน ตีสามตีสี่นะก็ เรื่องของเขานะตอนนี้เราขอนอนก่อน แล้วพรุ่งนี้เรามาดูบรรยากาศช่วงเช้ากันนะครับใช้แรงมาทั้งวันแล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ ม ว่าแล้วเสียงอะไร น้ำหยดตุ่มตุ่ม เป็นไงบ้างพี่ จะบอกว่าน้ำค้างโคตรแรงครับ อืม อรุณสวัสดิ์อีกครั้ง ขอตัวไปแปรงฟันกันก่อนนะครับ พาให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะครับวันนี้ เห็นไหม นี่ น้ำค้างโคตรแรง โอเค วันนี้เราขอตัดจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับทริปหน้านั้นเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านติดตามกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ